ใครมีช่อง TikTok โอกาสมาแล้ว สวัสดีค่ะ ครูพี่แนนมาแล้วนะคะ ครูพี่แนนจากเพจจิตวิทยาออนไลน์ by ครูพี่แนนค่ะ วันนี้มาอัปเดตข่าวล่าของ TikTok กันหน่อยนะคะ โอ้โห ใครอยู่กับครูนะคะ ครูฝากตามเพื่อนๆหน่อยนะคะ ตามเพื่อนๆ ตามแชร์นะคะ แชร์ไลฟ์นี้ เพราะครูบอกเลยว่าครูอัปเดตนะ อัปเดตมาจาก ทีมงานของ TikTok นะคะ อัปเดตมาจากครูฮันนี่เลยนะคะ ซึ่งเป็นครูที่สอน TikTok ของครูเองนะคะ แล้วก็ทีมงานอาจารย์บัณฑิต แล้วก็ทีมงานของ TikTok เกี่ยวกับช่องของ TikTok โอกาสของคุณมาแล้ว สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ได้ยินเสียงไหม ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย
มีช่อง TikTok
อ้าว เสียงไปละ <coughs> โอเค ภาพชัดเสียงชัดใช่ไหมคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ โอเค ใครอยู่กับครูนะคะ สวัสดีครู ทักทายครูด้วยนะคะ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ ไปลูกปะ โอ เค วันนี้มาอัปเดตกันนะคะ เกี่ยวกับช่อง TikTok นะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครนะคะ ยังไม่มีบัญชี TikTok เป็นของตัวคุณเองอ่ะ คุณพลาดมากนะคะ คุณพลาดมากกับ การที่คุณจะไม่มีบัญชี TikTok คุณยังไม่เข้ามาอยู่ในช่อง TikTok คุณยังไม่เข้ามาสร้างตัวตน ใน TikTok นะคะ คุณพลาดมากเลยนะคะ เดี๋ยวครูขอเปิด ไอ้ยะมา ครูขอเปิด สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเห็นครูบ้างนะคะ ใครเห็นครูบ้าง ทักทายสวัสดีกันนะว่าฮัลโหลฮัลโหลนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มอัปเดตกันครูแชร์ก่อนนะคะ ครูบอกเลยว่าวันนี้คีย์แพง คีย์เด็ด ข้อมูลเด็ดมากๆนะคะ เพราะว่าถ้า ใครเป็นนักเรียนครูอยู่นะคะ ต้องรู้นะคะ ต้องรู้ ทุกคนนะคะ มาอัปเดตกันหน้าเพจเลยนะคะ ครูจะไม่อัปเดตที่ในกลุ่มละ เพราะว่ามันมีหลายกลุ่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้ครูเปิดหลายคอร์สนะ เดี๋ยวครูแชร์หน้า Facebook ส่วนตัว เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ใครอยู่ฟังโชคดีนะคะ ใครไม่อยู่ฟังนะคะ ใครอาจจะไม่สนใจ TikTok ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ครูบอกเลยว่า คุณจะพลาดโอกาสนี้มากๆนะคะ มันเป็นโอกาสของ มันคือโอกาสที่คุณจะเข้ามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะ มา ใครอยู่กันเห็นครูไหมคะนะคะ สวัสดีทักทายครูด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะเริ่มกันเลยมา โอเคนะคะ วันนี้ใครมีช่อง TikTok อยู่บ้างคะใครมีช่อง TikTok ใครเล่น TikTok อยู่บ้างมาเลยนะคะมาเลยมารวมกันตรงนี้นะคะเพราะว่าครูจะอัปเดตข่าวดีเกี่ยวกับ TikTok ในปีหน้าปีหน้าแน่นอนนะคะปีหน้าเป็นปีทองของ TikTok แน่นอนนะครูบอกเลยถ้าใครนะคะที่มีบัญชีของ TikTok อยู่ คุณต้องห้ามพลาดไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวแชร์กลุ่ม แป๊บหนึ่ง มา โอเค เห็นไลฟ์ตัวเองไหมเนี่ย สวัสดีค่ะคุณถาสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณณัฐพงศ์ค่ะคุณหมอเป็นสาวที่มีอายุที่น่ารักมากนี่ชมใช่ไหมคะ <laughs> นี่ชมใช่ไหมจ๊ะโอเคขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณสำหรับคำชมนะคะวันนี้นะครูบอกเลยว่า อัปเดตล่าสุดจาก TikTok นะคะเรื่องของการยิงโฆษณาใน TikTok โอ้โห วันนี้ใครอยู่ใน Facebook วันนี้ใครกำลังทำ Facebook อยู่บ้างใครที่มาสร้างตัวตนบน Facebook ใครที่มีเพจ Facebook อยู่บ้างทุกคน รู้จักโฆษณา Facebook อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ อ่ะช่วยพิมพ์มาบอกคุณหน่อยนะคะทุกคนรู้จักโฆษณา Facebook อยู่แล้วใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณวินเหรอคะคุณวินสวัสดีค่ะ นะคะทุกคนรู้จักการโฆษณา Facebook อยู่แล้วทุกคนเคย ยิงโฆษณา Facebook ขายของอยู่แล้วถูกไหมนะคะแล้วคุณ เคยจ่ายตังค์กับ Facebook อยู่แล้วทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วคุณรู้ไหมว่าโอ้โหการยิงโฆษณา Facebook ในปัจจุบันกับเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะ30 บาทเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่30 บาทในยุคนี้คือ คุณแทบจะไม่ได้อะไรเลย นะคะคุณต้องเป็นหลักหมื่น ในยุคนี้คุณต้องเสียเงินหลักหมื่นให้กับ Facebook แต่วันนี้ถ้าเกิดว่ามันมีอีกช่องทางหนึ่ง ที่มันจะทำให้คุณ สร้างโอกาสทางธุรกิจของคุณได้ง่ายๆเหมือนเป็น Facebook เมื่อ5ปีที่แล้ว คุณจะเอาไหมคะ ถ้าวันนี้มันมีอีกช่องทางหนึ่งที่มันเหมือนเป็นเปิดโอกาสให้ผู้คนได้รู้จักคุณมากขึ้นเหมือนเป็น Facebook เมื่อ5ปีที่แล้วหรือเหมือนเป็น YouTube เมื่อ10ปีที่แล้วคุณจะเอาไหมคะใครเอาพิมพ์เอามาเลยค่ะใครเอาพิมพ์เอามาเลยวันนี้ครูจะมาบอกเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับดีๆนะคะเกี่ยวกับช่องทางทางนี้นั่นก็คือช่องทาง TikTok นั่นเองค่ะ นะ ใครเอาพิมพ์เอามาเลยค่ะใครเอาขอให้ได้นะคะใครพิมพ์ขอให้ได้นะคะใครกดหัวใจขอให้ได้มาเลยนะคะใครพิมพ์ไม่ได้กดหัวใจให้ครูก็ยังดีนะคะครูอยากเห็นหัวใจเล็กๆก่อนทุกคนนะ มีอ้อนนิดนึงนะคะวันนี้ไปตัดผมมานะคะ นะคะไปตัดผมมาลดวัยนะคะวันเกิดเพิ่งผ่านไปเนาะเมื่อ 2-3 วันนะคะที่ผ่านมานะวันนี้ครูก็ไปฉลองกับลูกสาวนะกระมุ้งกระมิ้งกระนุ้งกระนิ้งกัน2คนนะคะแต่ว่านะคะมีอัปเดตมาก็เลยอยากจะมาอัปเดตทุกคนวันนี้ไม่มายาวนะคะวันนี้มาสั้นๆวันนี้ ครูบอกเลยนะคะสวัสดีค่ะ คุณสุภัสสรใช่ไหมคะโอเคนะคะสวัสดีทุกคนนะคะอย่างน้อยก็เข้ามาทักทายครูเนาะนะคะผ่านไปผ่านมาเจอหน้ากันเข้ามาทักทายกันหน่อยก็ดีนะจ๊ะน่ารักมากนะคะ วันนี้เนี่ยครูบอกเลยว่าถ้าใครมีช่อง TikTok อยู่คุณเคยเห็นโฆษณาในช่อง TikTok ไหมคะ คุณเคยเห็นโฆษณาในช่อง TikTok ไหม ในปัจจุบันอะ โฆษณาในช่อง TikTok ปัจจุบันอะในปีนี้ที่เราเห็น ที่เขาแบบให้โปรโมทอยู่นะคะโปรโมทอยู่ใน TikTok ใน Facebook ในปัจจุบันเนี่ยคือ เป็นการโฆษณาที่ อาจจะไม่ค่อย ได้อาจจะเป็นเหมือนกับ ยุค เพิ่งจะ TikTok เพิ่งจะเขาเรียกว่าเพิ่งจะทำนะคะเพิ่งจะทำแล้วก็เขายังไม่เข้าใจเรื่องของการยิงโฆษณาสักเท่าไหร่แล้วคุณมองว่าเวลาเราเล่น TikTok แล้วเราเห็นคลิปเห็นอะไรที่มันเป็นแบบโฆษณาใน TikTok อ่ะ มันเป็นอะไรที่มันดูไม่เนียนอ่ะแล้วมันดูโฆษณาจ๋ามากๆแล้วมันดูน่าเบื่อกับโฆษณาแบบนี้ซึ่งแบบ ใช้ครีมตัวนี้นะคะหน้าใสแบบนี้แบบนี้คือครูเห็นแล้วครูก็เลื่อนหนีอ่ะ ทุกคนเป็นไหมถ้าทุกคนเห็นโฆษณาแบบนั้นอ่ะทุกคนก็เลื่อนหนีถูกไหมมันเป็นโฆษณาแบบดั้งเดิม มันเป็นโฆษณาแบบดั้งเดิม สวัสดีค่ะพี่วนิดาสวัสดีค่ะน่ารักกว่าเดิมใช่ไหมผมสั้นนะคะขอบคุณค่ะนะคะด้วยความคล่องตัวนะคะเนาะผมยาวมันเกะกะเนาะ ทีนี้โฆษณามาแบบเดิมละนะคะใช้ครีมตัวนี้แบบหน้าใสขึ้น ใช้อันนี้ เครื่องครัวแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะคือครูเห็นอะแล้วหลายๆคนเห็นอะก็ปัดหนีนะมันเป็นโฆษณาที่แบบ เราก็เห็นอยู่ทั่วไปแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ TikTok เขากำลังจะปรับปรุงใหม่นะคะ TikTok เขากำลังจะปรับกลยุทธ์ใหม่ในการยิงโฆษณานะคะให้เทียบเคียงกับใน Facebook ให้เทียบเคียงกับใน Facebook นั่นหมายถึงว่า อาจจะเข้าถึงการโฆษณาแบบ ให้คุณค่า เป็นการโฆษณาแบบแทรกเข้าไป ในคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์แบบให้คุณค่าผู้คนเหมือนที่หลายๆคนกำลังทำอยู่ในตอนนี้ใน Facebook นะคะ สวัสดีครูอ๋องสวัสดีค่ะมาทันนะมาทันคุณโก้สวัสดีค่ะนะคะวันนี้มาฟังนะคะครูมาสั้นๆคุณมาแล้วครูก็จะไปแล้วนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ใครที่ยังไม่ได้มีช่อง TikTok เป็นของตัวเองใครที่คิดว่าอยากจะเข้ามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ นะคะคุณต้องไปทำ TikTok คุณต้องไปเปิดบัญชี TikTok เป็นของคุณด้วย เพราะวันนี้ถ้าคุณยังไม่มีช่อง TikTok โอกาสสดๆจริงๆ <laughs> โอกาสสดๆจริงๆโอกาสใหม่ๆที่คุณจะ ทำการ ซื้อโฆษณาหรือยิงโฆษณาให้ผู้คนเห็นคลิปคุณมากขึ้นในราคาเหมือน Facebook เมื่อ 5 ปีที่แล้ว คุณจะพลาดโอกาสนี้ใน TikTok นะคะเพราะว่าวันนี้ TikTok มันกำลังจะมาแรงมากๆแล้วเขาก็กำลังจะ ทำเราเรียกว่า ทำกลยุทธ์การยิงโฆษณาที่เทียบเคียงกับ Facebook ละเจาะกลุ่มเป้าหมายได้ละเอียดมากขึ้นเราสามารถชี้ชัดได้มากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้นะคะมันก็ รายละเอียดลึกๆครูจะมีสอนในคอร์ส TikTok Shortcut ทางลัดรวยด้วย TikTok นะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนมาแล้วนะคะต้องบอกแล้วคุณโชคดีมากและกลยุทธ์นี้จะใช้ได้ในปีหน้าซึ่งมันจะบูมมากๆนะคะมันจะบูมมากๆแล้วตอนนี้คุณรู้ไหมว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยจับตามองแอปพลิเคชันนี้มากๆนะคะรวมถึงหลายๆคนด้วยนะคะหลายๆในการตลาดนะคะในการตลาดช่องทางการตลาดปัจจุบันนะคะหลายๆแอปพลิเคชันนะหลายๆผู้บริหารหลายๆสื่อจับตามองช่อง TikTok กันอย่างมากนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณไม่ได้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะบัดนาวเนี่ย คุณต้องเข้าไปเล่นได้แล้วนะคะวันนี้ครูมาบอก3ความลับนะ3 key แพงแล้วกัน3 key ที่คุณนะคะคุณจะต้องมีในช่อง TikTok 3 key นะคะที่คุณจะต้องมีในช่อง TikTok เมื่อคุณมีบัญชี TikTok เป็นของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าคุณต้องการที่จะปังที่จะดังที่จะเติบโต เนี่ยนับตั้งแต่ปลายปีนี้น่ะไปจนถึงปีหน้าคือพุ่งแรงมากๆแหละด้วย TikTok ด้วยการยิงโฆษณาใน TikTok คุณต้องมี3 key นี้3ข้อนี้3 key เด็ดนี้นะคะใครยังไม่ได้แชร์ครูฝากแชร์ด้วยนะคะ ครูฝากแชร์ด้วยนะคะและเดี๋ยวครูจะบอกนะคะพี่หนึ่งสวัสดีค่ะพี่หนึ่งมาทันไลฟ์นะคะคุณโก้ขอบคุณค่ะบอกครูหน้าเด็กมากเลยใช่ไหมขอบคุณมากค่ะนะคะ นะ อ่ะ ข้อแรกค่ะ ข้อแรกเมื่อ คุณมีบัญชี TikTok แล้ว คุณต้องเข้าไปเล่นค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ ถ้าใครไม่เล่น TikTok เหมือน Facebook อะ เวลาคุณพักสมมติพักทานข้าวเที่ยงคุณก็มาเปิด Facebook ถูกไหมหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์คุณไม่มีอะไรทำคุณก็เปิด Facebook เล่นถูกไหม อ่ะแต่วันนี้ คุณต้องเข้าไปเล่นใน TikTok ด้วยคุณก็ไปสไลด์ใน TikTok ด้วยถ้าคุณไม่เล่นคุณพลาดมากนะแม้แต่คุณมีช่องของคุณเองคุณอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หรืออยากจะขายของใน TikTok แต่คุณแค่เปิดช่องมาเพื่อขายของอะ มันไม่ work แน่นอนค่ะถ้าคุณไม่เอาหัวใจคุณไปอยู่ในช่อง TikTok ถ้าคุณไม่เอาตัวเองไป ไปอยู่ในช่อง TikTok คุณไม่อินกับ การเป็นประชากรของ TikTok คุณจะไม่สามารถที่จะแม้แต่จะยิงโฆษณาได้ตรงจุดตรงกลุ่มเป้าหมายอย่างแน่นอน นะคะ อันนี้ครูขอเตือนและอยากให้ทุกคนทำนะคะ ลองเข้าไปเล่นดูนะ ใครยังไม่ได้ติดตามช่องครูนะคะ ครูฝากติดตามไปได้เลยนะคะ ชื่อว่าครูแนนทีวีนะคะ ตามนี้นะ ตามนี้ ใช่ใช่ต้องเข้าไปเล่น ใช่ค่ะ ครูอ๋องถูกต้อง พี่หนึ่งถูกต้อง ต้องเข้าไปเล่น ครูอ๋องมีแล้วใช่ไหม นั่นแหละนะคะ ไปเล่นค่ะ ไปเล่น ไปสไลด์เล่นดูนะคะ ไปสไลด์เล่นดู เขาเล่นกันยังไง เขาทำคลิปอะไรกันบ้างนะคะ ต้องไปเล่น ต้องไปดู สำรวจนะ สำรวจก่อนนะ ข้อ2นะคะ และเมื่อคุณอยากจะทำคลิปนะคะ ให้คุณทำคลิปออกมาแบบ สร้างสรรค์แล้วก็สนุกนะคะ หลายๆคนน่ะเข้ามาอยู่ในสายที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ สร้างตัวตนคืออยากจะให้คนรู้จักเราเนี่ยแหละนะคะ ตัวตนของเราเป็นยังไงนะคะ เราชอบทำอะไร เราทำกิจกรรมอะไร ไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไง คุณสามารถโพสต์คลิปลงใน TikTok ได้เลยนะคะ คลิปของคุณเนี่ยควรจะต้อง ทำให้คนดูเนี่ยสนุก นะ อันนี้สำคัญเลย แล้วก็ต้องสร้างสรรค์ มันจะต้องมีความสร้างสรรค์อะถ้าคุณสามารถทำได้แบบนี้นะ creative idea แบบนี้ใส่ไอเดียลงไปเนี่ย ถ้าคุณเล่น TikTok ถ้าคุณผ่านข้อ1ได้นะ ข้อ2คุณจะเริ่ม ข้อ2คุณจะเริ่มเกิดไอเดียในการทำช่องละ นะ ครูโมสวัสดีค่ะ สวัสดีขอบคุณค่ะครูโมนะคะ เมื่อคุณเล่น TikTok แล้วข้อ1นะคะ ข้อ2คือคุณจะเริ่มเจอไอเดียของคนอื่น และคุณจะเริ่มเอามาปฏิปต่อกับ ช่องของคุณ เนื้อหาสาระของคุณที่คุณจะสอน คุณจะเข้ามาเป็นโค้ชเป็นครูสอนเรื่องอะไรสอนด้านไหน อยากจะสร้างตัวตนด้านไหน คุณจะเริ่มมีไอเดียให้คุณทำคลิปที่ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ลองทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ลองทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเกิดไอเดียขึ้นมาเองนะคะ และหรือดีไม่ดีมันอาจจะมีสักคลิปหนึ่งที่แบบ เฮ้ย โดนอะนะคะ มันโดน คืออันนี้คือเราเรียกว่าเราทำปริมาณไว้ก่อน เราไม่รู้ว่าคลิปอันไหนของเรา มันจะไปโดนฐานแฟนของเรา มันจะไปโดนกลุ่มคนใน TikTok เราก็ทำคอนเทนต์ไปเรื่อย อย่างช่องของครูเองนะ ครูก็ทำแบบโน้นแบบนี้ไปเรื่อยนะคะ ทำแบบเล่นไปเรื่อย แต่ทุกครั้งที่เล่นน่ะ เราก็เล่นแบบมีวัตถุประสงค์นะ ไม่ใช่เล่นแบบว่าเต้นไปเรื่อยเนี่ย เห็นเขาเต้นท่านี้เราก็เต้น เต้นไปเรื่อยแบบ ไม่มีวัตถุประสงค์ในการทำช่องไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ ทุกครั้งที่คุณเข้าไปทำคลิปของคุณเนี่ยต้องมีวัตถุประสงค์ของช่องคุณด้วยนะคะ ว่าวันนี้ครูพี่แนนบอกว่าอยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สอนเรื่องของหลักจิตวิทยา สอนเรื่องของสมองกับจิตใต้สำนึก สอนเรื่องของแนวคิดวิธีคิดการเข้าใจตนเอง แล้วก็การใช้หลักจิตวิทยาในการขาย ครูก็จะมีคอนเทนต์อยู่แนวๆเนี้ยนะคะ อยู่แนวๆเนี้ยตลอด หรือว่าอาจจะมีคลิปบ้างบางคลิปบ้างที่ตามกระแสบ้างบันเทิงบ้างสนุกบ้างแต่ครูก็จะแทรกสอดแบบนี้เข้าไปตลอดนะคะ น่าใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคลิปของคุณเนี่ย จะต้องมีลักษณะที่เป็น edutainment อันนี้ครูย้ำตลอดเลย edutainment เป็นการให้ความรู้บวก entertainment <laughs> ให้ความรู้ด้วยความสนุกสุขสันต์หรรษาแต่มีความรู้เป็นของแถมแทรกสอดแบบนี้นี่คือ ประชากรใน TikTok ชอบมากนะคะคนที่อยู่ใน TikTok เขาก็ชอบมากนะคะแล้วก็ TikTok เองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ในเบื้องหลังอะผู้ พนักงาน TikTok เองเนี่ยคือช่อง TikTok เองเขาก็จะช่วยดันคุณนะคะช่วยดันคุณเพราะว่าเอ้ยมันน่าสนใจคลิปของคุณแปลกแตกต่างแบบนี้นะคะนะ และข้อ3นะคะข้อ3ข้อสุดท้ายที่คุณจะต้องจำไว้ก็คือช่องของคุณต้องไม่หลุดธีมของช่องคุณนะต้องชัดเจนในช่องของคุณเองนะคะเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าการทำคลิปของเราเนี่ยต้องชัดเจนในช่องของเรา บางคนแบบสอนเกี่ยวกับ การทำภาพทำคลิปแบบนี้นะคะก็สอนไปเลยลงไปเลยทำภาพทำคลิปทำภาพทำคลิปนะแม้จะมีบางคลิปที่เต้น บางคลิปที่เต้นเหรอนะคะอาจจะเต้นหรือว่าใช้เพลงที่เป็นเพลงฮิตของเขาของ TikTok นะคะแต่คุณก็ควรที่จะต้อง แทรกสอดเรื่องของการทำภาพทำคลิปไปด้วยทุกครั้งนะห้ามหลุดธีม บางคนนะคุณเห็นก็คือ ไปเต้นไปเล่นไปร้องแต่คุณไม่ได้สอนอะไรในคลิปนั้นเลย แต่คุณก็แฮชแท็กอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับคลิปนั้นเลย มันต้องระวังนะคะอันนี้ต้องระวังนะ ใส่แฮชแท็กอะไรที่อยากจะเกาะกระแส แต่คลิปคุณไม่เกาะกระแส อันนั้นไม่โอเคนะคะ อันนั้นไม่โอเค ทำคลิปที่มันหลุดธีมจากช่องคุณไปบ่อยๆพอทำคลิปที่หลุดธีมไปบ่อยๆแล้วก็ครูดาสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ช่วยแชร์นะคะขอบคุณค่ะเมื่อทำคลิปหลุดธีมบ่อยๆแล้วการมองเห็นก็จะค่อยๆลดลงการนำส่งของ TikTok เนี่ยก็จะนำส่งน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น3หลักเกณฑ์นี้นะคะ3หลักเกณฑ์นี้คุณต้องยึดปักหมุดไว้เสมอนะคะปักหมุดไว้เสมอเพราะว่าปีนี้นะคะยังไงคุณก็ต้อง ผลิตสื่อผลิตคลิปเข้ามาอยู่ใน TikTok ให้มีอยู่ในช่องคุณเยอะๆนะคะให้มีคอนเทนต์เยอะๆเขาเรียกว่าผลิตไว้ก่อนนะคะผลิตใส่ช่องคุณไว้นะคะและเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่จริงๆแล้ว TikTok เขาเปิดโอกาสให้เราเนี่ยเริ่มยิงโฆษณาแบบ คอนเทนต์ที่ให้คุณค่าได้แล้วนะแต่ว่า น่าจะชัดเจนขึ้นน่าจะแม่นยำมากขึ้นในสักประมาณ เดือนหน้าหรือต้นปีหน้านะคะ ธันวาหรือมกราแบบนี้ที่ถ้าเราจะยิง ad ใน TikTok มันจะชัดเจนมากขึ้นความชัดเจนของกลุ่มเป้าหมายคุณจะมากขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วคุณสามารถที่จะยิงเป็นคลิปแบบนี้ได้เลย เหมือนคุณยิงโฆษณาใน Facebook อ่ะเป็นคลิปที่ให้คุณค่าแล้วก็มันจะมีบางช่วงบางตอนที่คุณพูดถึงสินค้าของคุณ ที่คุณ tie-in หรือคุณบอกว่าคุณมีผลิตภัณฑ์อะไรสินค้าอะไรที่คุณจะแนะนำ เนี่ยค่ะแบบนี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ ใช่พี่หนึ่งนะพี่หนึ่งต้องเข้าไปนะคะต้องเข้าไปในช่อง TikTok นะแล้วก็ไปทำคลิปค่ะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะที่คิดว่าโหฉันจะเข้ามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ไงโอ้โหคนเยอะมากคนอยู่ใน Facebook เยอะมากนะคะแล้วก็ลบคือถ้าคุณอยากที่จะเพิ่มการมองเห็นนะและคุณคิดว่าคุณชัดเจนในตัวคุณเองคุณอยากจะนำเสนอคลิปหรือว่าสิ่งดีๆที่มีอยู่ในตัวคุณให้คนเห็นมากขึ้นคุณเข้าไปอยู่ใน TikTok เลยค่ะและก็ผลิตคอนเทนต์ส่งออกส่งออกส่งออกให้เยอะๆให้เยอะๆและวันหนึ่งเนี่ย เมื่อคุณ ยิงโฆษณาได้เมื่อคุณสามารถยิงโฆษณา TikTok ได้นะคะคนเขาจะเห็นแล้วคนเขาจะรับรู้ว่าอ๋อช่องคุณนี่แหละอ๋อคุณคนนี้แหละนะที่แบบสอนครูคนนี้สอนเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ อ๋อครูขายอันนี้ด้วยเหรอน่าสนใจนะอาจจะเป็นคอร์สออนไลน์ e-book audiobook หรือว่าอาจจะมีสินค้าของคุณ นะ เวลาคุณยิงโฆษณาแบบนี้มันจะเข้าถึงกลุ่มคนได้ง่ายแล้วคนจะ รู้สึกอินกับคุณไปแล้วรู้สึกชอบตัวคุณไปแล้วแล้วเมื่อไหร่ที่คนเห็นโฆษณาคุณขายอะไรเขาก็ซื้อเขาก็ยินดีที่จะซื้อเขาก็อยากจะซื้ออุดหนุน แบบนี้ค่ะมันเหมือนช่องทางใน Facebook นี่แหละแต่ว่าการพูดง่ายงบประมาณที่เราใช้อ่ะมันแตกต่างกันมากใน TikTok เนี่ยมันจะเหมือน Facebook เมื่อ5ปีที่แล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครอยาก ปังอยากดังนะคะอยากสร้างโอกาสให้กับช่องของตัวเองนะคะมาเลยค่ะนะคะมาเรียนรู้การยิงโฆษณาใน TikTok ได้เลยนะคะและถ้าใครนะคะอยากที่จะเริ่มปูทางช่อง TikTok ให้ไปได้ถูกทางมากขึ้นนะคะครูมีสอนไว้นะคะในคอร์สที่ชื่อว่า TikTok Shortcut ทางลัดรวยด้วย TikTok นะคะครูรวบรวมข้อมูลจาก ครูฮันนี่นะคะอาจารย์บัณฑิตนะแล้วก็ เบื้องหลังของ ทางช่อง TikTok เองนะคะที่เขาติดต่อมาแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ครูทำเองในช่อง TikTok นะคะ3สัปดาห์มีผู้ติดตาม 10,000 คนภายใน3สัปดาห์มียอดวิวหลักแสนภายใน14วันและตอนนี้คือ คลิปเดิมนะคะมันก็พุ่งไปเรื่อยๆ 200,000 กว่าวิวจะ 300,000 แล้วผู้ติดตามก็มากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เราแบบ ทำคลิปน้อยลงด้วยซ้ำนะคะช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีมันยังได้แล้วคนติดต่อเข้ามาทางช่องทาง Facebook และเข้ามาอุดหนุนเราอาจจะเข้ามาติดตามเราเข้ามาคุยกับเราซื้อสินค้ากับเรามีเยอะมากบอกเลยว่ามีเยอะมาก ครึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะคะกับลูกค้าครูเนี่ยจาก TikTok กับ Facebook นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะปังอย่างรวดเร็วใครอยากจะเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะลงเรียนคอร์สนี้ได้เลยนะคะซึ่งปกติเนี่ยคอร์สนี้ราคาเต็ม 5,900 บาทนะคะตอนนี้นะคะจะเริ่มสอนพร้อมกัน26 พฤศจิกายนนะคะ26 พฤศจิกายนนะคะครูตั้งราคาตอนนี้เป็นราคา pre-order นะคะอยู่ที่999 บาท คุ้มมากๆนะคะคุ้มมากๆกับข้อมูลที่ครูจะให้นะคะซึ่งบอกเลยว่าคุณแทบ จะไม่ได้หาจากใครได้ง่ายนะคะนอกจากการที่คุณจะ เรียนรู้เองนะคะหลายๆคนเนี่ยทุกวันนี้ช่อง TikTok แบบก็ครูก็เห็นนะหลายๆคนแบบมี FC เยอะมียอดวิวเยอะแต่ คุณแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมฉันถึงมียอดวิวเยอะนะคะครูเห็นหลายๆคนเลยเพื่อนเพื่อนที่อยู่ใน TikTok อ่ะ เอ้ยทำไมฉันมียอดวิวเยอะเขาก็ยังไม่รู้แล้วเขาก็ยังไม่รู้ว่าการที่มียอดวิวเยอะเนี่ยจะโยกมาเป็นลูกค้าสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ยังไงเขาก็ยังไม่รู้เลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาเรียน TikTok Shortcut ครูจะบอกเลยว่าถ้าคุณมี Facebook Fanpage อยู่แล้วคุณทำ TikTok แล้วโยกฐานแฟนมาที่ Facebook ได้ง่ายมากๆนะคะมันมีช่องทางและมันมีกลยุทธ์ของมันอยู่นะคะ มีคำถามครูถาบอกว่าพี่ ครูถานำเสนออาหารเสริม โหไม่ยากเลยค่ะครูถานะคะ สิ่งสำคัญคือครูถาต้องไปสร้างตัวตนในนั้นก่อนนะคะไปแนะนำก่อนว่าครูถาคือใครครูถาจะโชว์ไลฟ์สไตล์นะคะไลฟ์สไตล์สำหรับครูถาว่าอายุเท่านี้แล้วนะคะดูแลสุขภาพยังไงนะคะเราอาจจะยังไม่พูดถึงสินค้าเราดูแลไลฟ์สไตล์ดูแลสุขภาพยังไงมีออกกำลังกายวันนี้มาเดินตอนเช้าค่ะอะไรเงี้ยอัดคลิปไปนะคะ1นาทีพอละนะคะแล้วครูถาจะได้ฐานแฟน ในวัยของครูถานะคะและจุดหนึ่งนะคะเมื่อผู้ติดตามครูถาถึง 1,000 คนเมื่อไหร่ครูถาไลฟ์เลยค่ะ ไลฟ์ใน TikTok มันง่ายมากนะคะมันง่ายมากนะคะแล้วก็คนดูคนเห็นเยอะมากและครูถาสามารถ tie-in สินค้าหรือว่าพูดถึงสินค้าในไลฟ์ TikTok ได้เลย ง่ายมาก ขายได้แน่นอนแต่ต้องขอนะคะทำคลิปให้ผู้ติดตามถึง 1,000 คนก่อน ใช่อยากเติบโตอย่างรวดเร็วต้องคอร์สนี้เลยคุณโก confirm ใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ นะคะ ข้อมูลดีๆมีประโยชน์นะคะอย่าลืมติดตามช่องครูพี่แนนนะคะช่อง TikTok นะคะก็คือชื่อช่องครูแนนทีวีนะคะใครอยากเรียนนะคะ TikTok Shortcut ทางลัดรวยด้วย TikTok ราคาพิเศษนะคะ999 บาทนะคะก็ @krunantv ได้เลยนะคะทักไปสอบถามได้เลยนะคะหรือว่าใครอยากเรียนคอร์ส Live D Premium ด้วยมือถือเครื่องเดียวแบบนี้นะคะแบบนี้ที่ครูไลฟ์อยู่นะคะมือถือเครื่องเดียวตอนนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะจากราคาเต็ม 5,900 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หรือใครอยากเรียนทั้ง2คอร์สมีราคาพิเศษทักไลน์ไปได้เลยนะคะ ทักไลน์ไปได้เลยเดี๋ยวครูให้ราคาพิเศษนะคะ นั่นแหละโอเคนะคะ นั่นแหละครูถาไปทำเลยนะ ไปทำเลยนะคะ ไปทำเป็นสไตล์ของเรานะ เราไม่ต้องแบบไปทำตามใครนะ เพราะว่า ทุกคนมีฐานแฟนเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะครูถาก็จะมีฐานแฟนเป็นของสไตล์ครูถานะคะ คุณโก้มีฐานแฟนเป็นของคุณโก้แบบนี้ครูพี่แนนก็จะมีฐานแฟนเป็นของเราแบบนี้ ทุกคนนะมีฐานแฟนเป็นของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นทำในสไตล์ที่เป็นของเราแล้วเราจะมีความสุขกับการทำคลิปออกมามากนะคะ แล้ว TikTok เนี่ยคนไลค์กดไลค์กดแชร์ง่ายมากนะ คนคอมเมนต์ง่ายมาก แล้วก็เป็นฐานแฟนที่น่ารักมากๆ แล้วก็มีหลายคนนะที่ติดตามครูมาจากช่อง TikTok แล้วมาตามที่หน้า Facebook นะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะแฟนเพจจาก TikTok ทุกคนเลยนะคะ น่ารักทุกคนเลยนะคะ โอเคนะทุกคน สุดยอดราคาดีมาก ใช่แล้วค่ะคุณโมนะคะ ราคานี้นะคะ จะอยู่อีกไม่นานนะคะ แล้วมันจะปรับขึ้นเรื่อยๆนะคะ ราคาเต็มนี่กับทุกอย่างที่ครูสอนนะคะ กลยุทธ์ทุกอย่างเนี่ย ถ้าใครไม่ทำเนี่ยพลาดมาก หรือถ้าใครทำแบบผิดๆถูกๆนะครูก็บอกว่า
Happy.
ครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครูก็ไม่รับประกันเหมือนกันว่าช่องครูจะโตไหมนะคะอ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ครูมาเร็วไปเร็วนะคะ ไปแล้วนะคะ ต้องเอาลูกสาวนะคะ ไปอาบน้ำและเตรียมตัวอ่านหนังสือจะสอบนะคะ ช่วงนี้เด็กๆใกล้สอบแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับวันนี้นะ Good night ราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ
They like.